สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Turbo Torque ช่องที่จะพาคุณไปรู้ลึกเรื่องยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหาร วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกข่าวสำคัญแห่งปี สองพันยี่สิบห้า ที่หลายคนจับตามองกันอย่างใกล้ชิด นั่นคือการที่ประเทศไทยได้รับมอบเครื่องบินขับไล่ F สิบหก AM อย่างเป็นทางการหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเคยเสนอเครื่องบินรุ่นนี้ให้กับยูเครนในช่วงสงคราม แต่ด้วยปัจจัยทางการเมืองและยุทธศาสตร์ เครื่องบินลำนี้ได้ถูกเปลี่ยนเส้นทางมายังไทย และกลายเป็นอาวุธใหม่ในมือของกองทัพอากาศไทย F สิบหก AM คือเวอร์ชันปรับปรุงของ F สิบหก เอ ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงระดับโลก มันเป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับการอัปเกรดภายใต้โครงการ MidLifeUpdate หรือ เอ็ม แอล ยู ที่นำระบบใหม่เข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพทั้งในด้านการรบ อิเล็กทรอนิกส์และความคล่องตัวซึ่งถือเป็นการยืดอายุการใช้งานให้ทันสมัยเทียบเท่ากับเครื่องบินขับไล่ยุคที่ สี่จุดห้า เรามาเริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกของ F สิบหก AM กันก่อนรูปทรงของมันยังคงเป็นแบบดั้งเดิมของ F สิบหก ที่โดดเด่นด้วยรูปร่างเพรียวบาง ทรงจมูกแหลมมีปีกสามเหลี่ยมสั้นที่ออกแบบมาเพื่อให้คล่องแคล่วในอากาศอย่างสูง ตัวเครื่องมีขนาดกระทัดรัดแต่มากด้วยความสามารถ ลำตัวทำจากวัสดุคอมโพสิตผสมโลหะน้ำหนักเบา ที่ทนแรงดันสูงได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริมแบบ Conformal Fuel Tank ซึ่งช่วยเพิ่มระยะปฏิบัติการโดยไม่กระทบกับสมรรถนะการบิน ภายนอกยังมองเห็นช่องติดอาวุธหลากหลายตำแหน่ง ทั้งใต้ปีกและใต้ลำตัวรวมไปถึงปลายปีกซึ่งสามารถติดตั้งมิสไซล์อากาศสู่อากาศ เช่น เอ็ม เก้า Sidewinder หรือ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ AMRAAM และอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้นอย่าง เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick หรือระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ เอ็ม ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ F สิบหก AM เป็นเครื่องบินที่พร้อมสำหรับการรบทุกสถานการณ์ ทั้งโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินและปะทะกลางอากาศ ภายในห้องนักบินของ F สิบหก AM แม้จะไม่ใช่ cockpit แบบ glass cockpit เต็มรูปแบบเหมือนเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ แต่ก็ได้รับการปรับปรุงจากรุ่นเก่ามาไม่น้อย ด้วยจอแสดงผลแบบดิจิทัลหลายจอปรับข้อมูลที่จำเป็นให้แสดงอย่างครบถ้วนในมุมมองสายตานักบิน ระบบ Head Up Display เอช ยู ดี รุ่นใหม่ให้การแสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ ระบบควบคุมแบบ HOTAS หรือ Hand on Throttle and Stick ทำให้นักบินสามารถควบคุมระบบอาวุธ เรดาร์และการสื่อสารได้โดยไม่ต้องปล่อยมือจากคันบังคับเลย ซึ่งช่วยให้การปฏิบัติภารกิจเป็นไปได้อย่างลื่นไหลและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในด้านของสมรรถนะ F สิบหก AM ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังในยุคนี้ มันขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Pratt and Whitney F หนึ่งศูนย์ศูนย์ พี ดับเบิลยู สองสองศูนย์ หรือ สองร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งให้แรงขับดันสูงสุดกว่า สองหมื่นสามพัน ปอนด์พร้อมระบบ Afterburner ที่ช่วยเร่งความเร็วได้สูงสุดถึงแมคสองหรือประมาณ สอง เท่าของความเร็วเสียง ด้วยน้ำหนักตัวที่เบาและแรงขับมหาศาล F สิบหก AM สามารถปีนไต่ระดับได้อย่างรวดเร็ว ทำความเร็วได้ดีเยี่ยม และมีความคล่องแคล่วในการบินที่โดดเด่น โดยเฉพาะในการบินรบแบบ dogfight ระยะประชิด เรดาร์ของ F สิบหก A M ที่ได้รับการอัปเกรดนั้นมักจะเป็นแบบแอน เอ พี จี หกสิบหก หรือ เอ พี จี หกสิบแปด ขึ้นอยู่กับเวอร์ชันซึ่งมีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายไกลนอกระยะสายตา Beyond Visual Range สนับสนุนการใช้งานมิสไซล์ระยะไกลและสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน ระบบนี้ยังช่วยให้การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นและการหลบหลีกเรดาร์ของศัตรูมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบสื่อสารทางยุทธวิธี ทำให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่น หรือหน่วยภาคพื้นดินได้แบบเรียลไทม์ การที่ประเทศไทยได้รับมอบ F สิบหก A M ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเสริมแสนยานุภาพทางอากาศเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญ สหรัฐอเมริกาได้แสดงความไว้วางใจและเสริมสร้างความร่วมมือกับไทยในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การที่ไทยกลายเป็นผู้รับช่วงเครื่องบินที่เคยเสนอให้ยูเครน แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศ รวมถึงการวางตำแหน่งของไทยในฐานะพันธมิตรสำคัญในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก สำหรับกองทัพอากาศไทย F สิบหก A M จะเข้ามาเติมเต็มกำลังรบที่มีอยู่ ซึ่งปัจจุบันมีเครื่องบินขับไล่อย่างกริปเปน เอฟ ห้า ที เอช และ Alpha Jet อยู่แล้ว โดย F สิบหก A M จะช่วยเพิ่มความหลากหลายในการปฏิบัติภารกิจ รองรับทั้งภารกิจป้องกันทางอากาศ โจมตีภาคพื้นดิน และฝึกนักบินรุ่นใหม่ในระบบตะวันตก อีกทั้งยังลดภาระของเครื่องบินรุ่นอื่นในการปฏิบัติหน้าที่เฉพาะทาง ข้อได้เปรียบอีกประการหนึ่งคือความพร้อมด้านอะไหล่และการบำรุงรักษา เนื่องจาก F สิบหก A M มีการใช้งานอย่างแพร่หลายทั่วโลก ระบบสนับสนุนพื้นฐานอะไหล่และวิศวกรรมซ่อมบำรุงมีอยู่ครบถ้วน ทำให้สามารถนำมาใช้งานได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องปรับโครงสร้างด้านโลจิสติกส์ใหม่ทั้งหมด และยังมีความเป็นไปได้ที่จะได้รับการอัปเกรดเพิ่มเติมในอนาคต เช่นการติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ ระบบสื่อสารดิจิทัล และระบบมองกลางคืนขั้นสูง สรุปแล้วการมาถึงของ F สิบหก A M ในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบห้า นี้ถือเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ควรจับตามอง มันไม่ได้เป็นแค่การจัดหาเครื่องบินรุ่นใหม่ แต่เป็นการเพิ่มศักยภาพของกองทัพไทยในระยะยาว และสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงทางยุทธศาสตร์ในระดับภูมิภาคอีกด้วย F สิบหก A M คือเครื่องบินที่พิสูจน์ตัวเองในสนามรบมานับไม่ถ้วน และวันนี้มันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งขององค์การปกป้องน่านฟ้าไทยแล้ว ขอบคุณที่รับชม Turbo Torque หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารด้านเทคโนโลยียานยนต์และการทหารจากทั่วทุกมุมโลก แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า